เป็นเจ้าของรถยนต์ Suzuki Celerio Compact Eco Car สุดคุ้มค่า ได้ง่ายๆ แล้ววันนี้กับราคาพิเศษเริ่มต้นเพียง สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท พร้อมโปรโมชั่นผ่อนเริ่มต้นเดือนละ สามพันสามร้อยสอง บาท นานสูงสุดถึง เก้าสิบเก้า เดือน ใครอยากรับราคาสุดคุ้มขนาดนี้ ต้องรีบแล้วเพราะมีจำนวนจำกัด โปรโมชั่นพิเศษสำหรับวันนี้ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช หรือสอบถามได้ที่โชว์รูมรถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศ
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ YouTube Tangkui is Tangkui นะครับ วันนี้ก็มาพูดคุยกัน ในเรื่องของลิเวอร์พูลกันสักหน่อยนะครับ จริงๆแล้ววันนี้เนี่ย แมนเชสเตอร์ซิตี้มีลงเตะนะ ก็มีโอกาส ที่จะเรียกว่าเก็บคะแนนเต็ม ได้ก่อนนะครับ แล้วก็อาร์เซนอลก็จะเตะวันพรุ่งนี้นะครับ ในเรื่องของการลุ้นแชมป์เนี่ยก็คงปล่อยเป็นเรื่องของทั้งสองทีมนะครับ แล้วก็ในสัปดาห์นี้ ก็มีโอกาสสูงมากที่ ลิเวอร์พูลจะหมดลุ้นแชมป์อย่างเป็นทางการไม่ใช่คำว่าอย่างเป็นทางการนะนะครับด้วยแต้มที่อาจจะขาดเรียบร้อยนะครับ แต่ว่าสำหรับแฟนลิเวอร์พูลแล้วก็เชื่อว่าไม่ได้ลุ้นแล้วล่ะนะครับ ก็ไม่ได้อยู่ในอารมณ์ที่จะลุ้นแชมป์มานานละนะครับ ก็ เป็นเรื่องของแมนเชสเตอร์ซิตี้กับอาร์เซนอลมาสองตัวแล้วนะครับ ส่วนลิเวอร์พูลจะลงเตะวันจันทร์ ทีนี้เนี่ยลิเวอร์พูลก็มีความเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมที่น่าสนใจนะครับ เมื่อวานก็ถือว่าเป็นข่าวใหญ่จูเลียนวอร์ดก็กลับมาอยู่ในการทำงานที่เกี่ยวข้องกับสโมสรลิเวอร์พูลอีกครั้งหนึ่งจริงๆจริงๆโดยโดยตำแหน่งของเขาเนี่ย เขาเหมือน ก็ under Michael Edwards นะครับทำงานกับ เอฟ เอส จี เลยก็คือเป็นขาที่แบบขยับขึ้นมาจากสโมสร คือจะดูแลบริหารเป็นผู้อำนวยการเทคนิคของ เอฟ เอส จี นะครับในด้านฟุตบอลก็ คงจะในอนาคตถ้าเกิดว่าเป็น multi club นะครับคือมีสโมสรมากกว่าหนึ่งสโมสรอยู่ในมือของ เอฟ เอส จี เนี่ยก็นี่แหละ Michael Edwards เอ่อ จูเลียนวอร์ดเนี่ยก็จะเป็นคนที่ดูแลในในภาพรวม แต่แน่นอนว่าในช่วงนี้ก็โฟกัสก็อยู่ที่ลิเวอร์พูลเป็นหลักนะครับ ทีนี้ใน เรื่องที่เอ่อ ผมพาดหัวไว้ตั้งเอาไว้ก็คือเรื่องของโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะมาวันนี้มาพูดถึงเขากันสักนิดนึงเพราะว่า จริงๆแล้วซาลาห์เนี่ยก็อยู่กับเสียงวิจารณ์มาตลอดนะคือ คือซาลาห์เนี่ยเป็นนักเตะที่จริงๆก็แฟนบอลลิเวอร์พูลเนี่ยรักนะครับ รักเพียงแต่ว่าในบางอารมณ์ก็อาจจะมีความรู้สึก เอ่อหงุดหงิดโมอยู่บ้างนะครับอาจจะหงุดหงิดจากในสนามเวลาที่บางครั้ง เอ่อเขายิงเลือกที่จะยิงเองนะฮะแล้วก็ มันมีจังหวะแบบชัดๆที่แบบไม่จ่ายให้เพื่อนมีแต่ผมมองว่ามันไม่ใช่ ต้องบอกว่ามันก็นานๆเกิดขึ้นทีอ่ะมันไม่ใช่ว่าจะแบบเห็นภาพแบบนี้อยู่ตลอดเวลาแล้วก็ซาร่าเองก็มีสถิติในการแอสซิสต์หรือว่าการสร้างสรรค์การผ่านบอลให้เพื่อนเนี่ยจริงๆมันก็มีเยอะมากนะครับ แต่ก็แน่นอนว่าถ้าช่วงไหนฟอร์มไม่ค่อยดีหรือว่าจังหวะไม่จ่ายบอลให้เพื่อนแบบเข้าตาซาร่ามาเน่เนี่ยประจำนะฮะงอนกันประจำนะแบบเข้าเข้าตาหน่อยเนี่ยก็จะมีเสียงเสียงวิจารณ์ละบางทีเสียงวิจารณ์บางบางเสียงวิจารณ์มันก็หนักหน่วงเกินไปกลายเป็นว่าไปตัดสินนิสัยเขาไปเลยว่าเขาเป็นคนแบบนี้แบบนั้นแบบนู้นนะครับเอ่อแล้วก็ที่โดนหนักๆล่าสุดก็คือ เหตุการณ์ที่ไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่นะครับที่ทำกับเยอร์เกนคล็อปป์เมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วในเกมกับเวสต์แฮมยูไนเต็ด อันนั้นเนี่ยหนักเลยนะครับเพราะว่าโอเคแหละ หนึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยเหมาะสมอยู่แล้วเพราะว่าภาพความขัดแย้งมันกลายเป็นสร้างความไม่สบายใจให้แฟนบอลมันออกไปทั่วโลกใช่ไหม สองก็คือคนที่ แหมโดนเนี่ยมันกลายเป็นเจอร์เก้นคล็อปป์ซึ่งเป็นคนที่แฟนบอลลิเวอร์พูลเนี่ยรักที่สุดแล้วอ่ะนะก็ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่อยากให้มีใครมาแตะเขายิ่งช่วงที่กำลังจะอำลาทีมเนี่ยมาเจอกับภาพแบบนี้มันมันไม่ค่อยดีไม่ค่อยเหมาะสมอ่ะผมคิดว่ามันก็เป็นเรื่องที่ทั้งสองคนก็ก็คงจะต้องไปเคลียร์กันไปคือคล็อปก็บอกแล้วว่าก็เคลียร์เรียบร้อยแล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับทำหน้าที่กันต่อไปตามปกติหลังจากนั้นซาร่าก็ได้ลงสนามนะ นะครับในเกมที่ชนะสเปอร์สนะครับก็ทำผลงานเห็นว่าตอนนี้เรายังไม่ได้เห็นภาพคู่ของคล็อปกับซาร่าที่แบบกระหนุงกระหนิงกันเนี่ยไม่ยังไม่ไม่ไม่ได้เห็นซึ่งก็อย่าเพิ่งไปคิดอะไรมากเพราะว่าคล็อปก็ไม่ได้มีภาพกระหนุงกระหนิงยืนคุยกับนักเตะครบทุกคนใช่ไหมก็อาจจะเลยอาจจะเห็นภาพเขา อยู่กับฮาวิเอเลียตอยู่กับนักเตะบางคนแต่ว่าก็ไม่ใช่ทุกคนเพราะฉะนั้น อย่าเพิ่งกังวลจนเกินไปเข้าใจว่าแฟนบอลก็อาจจะแบบอยากเห็นภาพแบบนั้นนะครับจะได้สบายใจ นะอ่ะทีนี้เนี่ย มาพูดถึงความ เรียกว่าอนาคตแล้วก็ ความสำคัญของโมฮาเหม็ดซาลาห์กันสักหน่อยนะครับคือซาลาห์เนี่ยทุกครั้งที่มีปัญหาเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นในหรือนอกสนามเนี่ยก็จะมีเสียงวิจารณ์ตามมานะครับในโอเคเสียงวิจารณ์นั้นก็ทั้งในทำนองในสนามแล้วก็นอกสนามด้วยนะนะครับอย่างเช่นแบบ เห็นแก่ตัวหรือว่ากรณีล่าสุดก็คือแบบโอ้โห เอ่อไม่รู้คุณคนเนรคุณอะไรขนาดนั้นไปเลยนะครับเขาสร้างคุณมาขนาดนี้คุณไปทำกับเขาแบบนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าผมอยากจะให้มองลองมองอีกมุมนึงว่า บางทีอารมณ์ในในฟุตบอลเนี่ยมัน มันก็ เอ่อพลุ่งพล่านนะครับมีความหงุดหงิดมีความอึดอัดนะครับแล้วก็บางทีมันก็อาจจะแสดงออกมาแบบไม่ดีหรอกผมคิดว่าเราทุกคนคงเคยทำอะไรที่เรารู้สึกทีหลังอะว่าเออไม่น่าทำแบบนี้ออกไปเลยเว้ย เอ้ยไม่น่าไม่ไม่น่าแสดงอาการแบบนี้ออกไปเลยผมคิดว่ามันมีนะครับ อย่างซาร่าเนี่ยผมก็ไม่สามารถไปตัดสินเขาได้หรอกแต่ว่าคิดว่ามันก็ต้องมีหลายเหตุการณ์อย่างเช่นจังหวะถ้าเกิดว่าไม่ส่งให้มาเน่ยิงแล้วมาเน่หงุดหงิด จากอย่างที่เราเห็นเนี่ย หลังจบเกมเนี่ยหรือว่าในระหว่างเกมหลังหรือว่าหลังจากทำไปแล้วเนี่ยเขาก็อาจจะคิดว่าเออจังหวะนี้กูน่าจะส่งไว้แหมมันมันอยากยิงพอดีมันไม่ได้ยิงมา สาม สี่ นัดละเจ็ดนัดละขอยิงซะหน่อยมันก็อาจจะเป็นไปได้แล้วก็หลังจบเกมเนี่ย คือด้วยความที่เราไม่รู้นะว่าอะไรจะอะไรเกิดขึ้นแต่ว่า เอ่อ เอ่อมันก็มีความเป็นไปได้ว่า โดยธรรมชาติแล้วก็เอออาจจะขอโทษขอโพยกันเออก็เริ่มกันใหม่มืออาชีพซ้อมกันเริ่มกันใหม่แล้วก็หลังจากนั้นเราก็เห็นว่าเขาก็ประสานงานกัน นะครับ อยู่อย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าเราอาจจะไปเห็นภาพเวลาที่มาในแบบโมโหอ่ะ แล้วก็จมอยู่กับภาพนั้นนะครับเพราะภาพนั้นมันมันรันขึ้นฟีดอยู่ตลอดหนึ่งวันสองวันสามวันมันก็ยังอยู่พอเราไปเห็นมันก็เราก็จะรู้สึกมันก็เหมือนย้อนไปจมอยู่กับตรงนั้นว่าคู่นี้ต้องมีปัญหากันแน่เลยสปิริตทีมแตกแน่เลยแต่ว่าตัวนักฟุตบอลเนี่ยเขาเดินหน้ากันต่อไปเรียบร้อยแล้วเหมือนเวลาเราเตะบอลนะครับเตะบอลเสร็จ เราก็อาจจะขอโทษเพื่อนว่าเออจังหวะนี้กูขอโทษทีว่ากูพอดีอยากยิงเองไม่หน่อย นะโอเคแหละในแง่ของมืออาชีพมันก็ไม่ควรมีภาพแบบนี้ถูกไหมคุณควรจะต้อง perfect ที่สุดสมบูรณ์แบบที่สุดแต่ว่ามันก็ไม่มีใครสมบูรณ์แบบจริงๆในโลกของความเป็นจริงนะครับแม้กระทั่งคนที่เก่งที่สุด อย่างเมสซี่อย่างโรนัลโดอย่างซีดานอย่างทุกๆคนเนี่ยก็เคยมีจังหวะตัดสินใจผิดพลาดหรือว่าทำผิดพลาดในสนามมีทั้งนั้นนะฮะอ่ะทีนี้ ในแง่ของ อ่าอ่าการเล่นในสนามเมื่อสักครู่ก็แวะไปนิดหนึ่งแล้วก็เรื่องของนิสัยใจคอเนี่ยผมก็ยังไม่อยากให้ไปด่วนตัดสินเขาเพราะว่าบางบางอารมณ์บางความคิดเห็นเนี่ยคอมเมนต์ เอ่ออารมณ์มันพาไปเยอะนะครับโมโหกับสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็ทีนี้เลยเถิดไปเลยว่าโอ้โหเขาเป็นคนที่นิสัยแบบใช้ไม่ได้อะไรแบบเนี้ย จริงๆแล้ว ถ้าเกิดว่าซาร่ามีปัญหาเป็นนักเตะที่มีปัญหานิสัยใจคอไม่ผ่านเนี่ยหนึ่งก็คือผมคิดว่าก็สโมสรก็คงไม่ได้ซื้อมาสองถ้าซื้อมาแล้วเพิ่งมาเห็นว่านิสัยใจคอเป็นแบบนี้มันไม่ work ทำสปิริตทีมเสียเนี่ย ผมก็เชื่อว่าสโมสรก็ไม่เก็บไว้นะเจ็ดปีอ่ะใช่ไหมตั้งแต่เขาย้ายมาร่วมทีมมันเจ็ดปีแล้วนะเพราะนั้น ในภาพนี้ระยะเวลาที่อยู่กับสโมสรเนี่ยมันก็น่าจะพอบอกอะไรบางอย่างเราได้ว่าเอ้ยการที่คนคนหนึ่งจะอยู่กับสโมสรมาได้ถึงเจ็ดปีขนาดนี้แล้วก็ถึงตอนเนี้ยสโมสรในในแนวโน้มนะก็คือยังจะอยู่กับซาร่าต่อไปยังจะให้ซาร่าเล่นต่อไปในฤดูกาลหน้านะครับส่วนจะเล่นให้หมดสัญญาไปเลยจบปีหน้าเนี่ยหรือว่าระหว่างนั้นพยายามต่อสัญญา ก็เป็นเป็นเรื่องที่เดี๋ยวต้องมาดูตามตามสถานการณ์ดูตามหน้าเสือนะครับเกิด มันมีทิศทางที่ดีมีแนวโน้มที่ว่าเอ้ย ต่อสัญญาดีกว่ามันก็อาจจะเกิดขึ้นได้ไงแต่ว่าณนาทีนี้ก็คือ ถ้ามีข้อเสนออะไรมาก็ยังไม่ได้ยังไม่พิจารณาเพราะว่า มองซาร่าไว้ว่าเป็นกำลังสำคัญในฤดูกาลใหม่ ซึ่งมันก็สำคัญจริงๆ เพราะซาร่าก็เป็นนักเตะซีเนียร์ เป็นนักเตะที่มีผลงานสม่ำเสมอที่สุดละนะครับ แล้วช่วงของการเปลี่ยนผ่านแบบนี้นะครับ ทั้งฝ่ายบริหารทั้ง ตำแหน่งผู้จัดการทีมที่เดี๋ยวจะต้องใช้ชื่อเป็นเฮดโค้ชแล้วเนี่ย นักเตะแบบนี้สำคัญ เพราะว่าเป็นนักเตะที่คุณปฏิเสธไม่ได้ว่าเขาช่วยทีมคุณได้จริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นทิศทางมันยังเป็นแบบนี้อยู่นะ ซาร่าเนี่ย ความสม่ำเสมอของเขาเนี่ยครับเอาแค่จำนวนการลงเล่นก่อนคือซาร่าเป็นนักเตะที่ เจ็บยากเราจะสังเกตเห็นว่าเขาเจ็บยากนะครับคือมีไม่ใช่ไม่มีเขาไม่ใช่แบบหุ่นยนต์ที่ไม่เจ็บเลยก็มีอาการเจ็บแต่ว่าเขาจะฟื้นตัวได้เร็วสภาพร่างกายเขาดีมากแข็งแรง เอ่อกล้ามเนื้ออะไรต่างๆเขาเขาฟิตพร้อมผมว่าถ้าจะลองเปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆที่สุดมันอาจจะลองต้องลองเปรียบเทียบกับคริสเตียโนโรนัลโดอ่ะ เพราะเขาเป็นนักเตะที่แบบเจ็บยากรักษาสภาพร่างกายดีมากผมคิดว่ามันลักษณะแบบเดียวกันเพราะนั้นโรนัลโดยังเล่นได้ถึงสามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบแบบเนี้ย ซาร่าเนี่ย ตอนนี้เขาสามสิบ เขาสามสิบเอ็ดใช่ไหมจะสามสิบสองเดือนมิถุนายนเนี่ยแฟนบอลก็จะกังวลว่า แก่อายุเยอะอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าโดยสถิติ <laughs> มันไม่มีตกเลยนะของซาร่าเนี่ยเพราะนั้นโอเคเราอาจจะมองตามความรู้สึกเราเห็นตัวเลขแล้วเราไม่สบายใจในฐานะแฟนบอลมันมันปฏิเสธไม่ได้อยู่แล้วว่าเราจะมีความรู้สึกนำมาถูกไหมฮะอาจจะมีการหาข้อมูลเพิ่มเติมประกอบบางอย่างแต่ว่าแน่นอนว่ามันไม่ลึกไม่ละเอียดไม่รอบคอบเท่ากับคนที่เขาทำงานหน้างานแบบจริงๆคนที่เขาจะต้องประเมินจริงๆพิจารณาเงื่อนไขทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆนะครับปัจจัยทั้งภายในภายนอกที่มันจะต้องมีเข้ามาเนี่ย ข้อมูลจากการแพทย์ทีมแพทย์เนี่ยนะครับเพราะนั้นทุกอย่างเมื่อประเมินออกมาแล้วเนี่ยเขามีความเห็นว่าเอ้ยอยู่กับซาร่าต่อเขายังเล่นกับเราได้สบายนะครับ เราก็ควรจะต้องให้ความ ไว้วางใจหรือว่า เคารพในการตัดสินใจของสโมสรตรงนี้นะฮะบางคนก็อาจจะหงุดหงิดแบบโอ้ยจะเก็บไว้ทำไมแบบไปกันใหญ่เลยแบบว่ากลายเป็นว่ากลายเป็นไปฟันธงไปแล้วว่า ทำไม่ถูกต้องสโมสรอะไรแบบนี้ก็ใจเย็นๆนิดนึงนะฮะแล้วก็ เอ่อถ้าดูจากการลงเล่นนะครับ <coughs> ขออภัยครับซาร่าเนี่ย ย้ายมาอยู่กับทีมฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด สิบแปด นะ เขาลงเล่นในทุกรายการให้ลิเวอร์พูลเนี่ยแทบจะเรียกว่าไม่ต่ำกว่าห้าสิบเกมเลยนะมีต่ำกว่าห้าสิบเกมแค่นัดแค่ฤดูกาลเดียวคือฤดูกาลโควิด สองพันสิบเก้า ยี่สิบ เนี่ยเล่นสี่สิบแปดเกมนะครับ ที่เหลือเนี่ยเล่นเกินห้าสิบเกมทุกฤดูกาลเลยนะครับ สองพันสิบเจ็ด สิบแปด เล่นห้าสิบสองเกม สิบแปด สิบเก้า เล่นห้าสิบสองเกมนะครับ สิบเก้า ยี่สิบ เนี่ยเล่นสี่สิบแปดเกม ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เล่นห้าสิบเอ็ดเกม ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เล่นห้าสิบเอ็ดเกมแล้วก็ฤดูกาลที่แล้ว สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เล่นอีกห้าสิบเอ็ดเกมนะครับคือนักเตะที่ลงสนามเกินห้าสิบเกมในแต่ละฤดูกาลเนี่ย สภาพร่างกายไม่ดีเล่นแบบนี้ไม่ได้นะครับ ในฤดูกาลนี้เขาเล่นไปแล้ว สี่สิบสอง เกมนะครับ จะเป็นฤดูกาลที่เขาเล่นน้อยที่สุดละ เพราะว่าอีก สอง เกมที่เหลือเนี่ยก็ ก็คือเต็มที่ก็คือ สี่สิบสี่ นะ สี่สิบสี่ ถือว่าน้อยที่สุดแล้ว แต่ว่าก็อย่าลืมว่าเขามีโปรแกรม African Nations Cup ไปนะครับ ช่วงมกราคม แล้วก็มีปัญหาบาดเจ็บกลับมา ทีเนี้ยปัญหาบาดเจ็บของซาร่าที่ผ่านๆมานะ เรียกว่าพักนานสุดเนี่ย สักประมาณ สาม อาทิตย์เนี่ยนานสุด รู้สึกจะเกิดขึ้นแค่ครั้งเดียวด้วย ที่เหลือเนี่ยถ้าเจ็บก็อาทิตย์เดียวก็กลับมาละ สองอาทิตย์เต็มที่อะไรประมาณนี้โดยเฉลี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเขาเป็นนักเตะที่สภาพร่างกายดีมาก เจ็บน้อย เจ็บน้อย แล้วก็เจ็บทีนึงก็เจ็บไม่นานนะ แต่ไอการเจ็บครั้งล่าสุดจาก Nations Cup เนี่ย ตรงนี้ผมเชื่อว่า อ่า ทีมของ ทีมงานของสโมสรเนี่ยจะมอนิเตอร์อย่างละเอียดเลย เพราะว่ามัน พอจะพูดได้ว่าเป็นครั้งแรกเลยที่ซาร่าเนี่ยเจ็บไปหลายวัน เขาเจ็บสองช่วงนะครับ ช่วงแรกเนี่ย เจ็บไป ยี่สิบแปด วันนะ นี่เกือบเดือนนะ แล้วก็ช่วงที่สองเนี่ยคือมันเจ็บต่อเนื่อง เพราะว่าเขากลับมาลงสนามแล้วก็เจ็บต่อเลย หายไปอีก สิบแปด วันนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่เชื่อว่า <coughs> ทีมแพทย์ ของลิเวอร์พูลเนี่ยสแกนอย่างละเอียดเลยว่า สภาพร่างกายของซาร่ามันเริ่มมีปัญหาไหม แต่ว่าจริงๆแล้วไอ้การเจ็บครั้งเนี้ยนะครับ เอ่อ มัน มันโยงใยมาจากตอนที่รับใช้ชาตินะครับ แล้วก็กลับมารักษาที่สโมสรใช่ไหม แล้วก็ปล่อยลงสนามเร็วเกินไป อันนี้ก็มีการยอมรับในภายหลังว่าไม่น่ารีบปล่อยซาร่าลงไปเร็วไปนิดนึง เขาก็เลยเจ็บซ้ำ เพราะเรื่องนี้มันอาจจะเป็นแค่อุบัติเหตุนะ แล้วก็จากการสแกนผ่านมา หลังจากที่เขากลับมาเล่นในช่วงต้นเดือนมีนาคมเนี่ย ซาร่าก็ไม่เจ็บอีกเลย ก็เล่นได้อย่างต่อเนื่อง ตัวจริงตัวสำรองอีกเรื่องนึงนะ ฟอร์มตกฟอร์มไม่ตกอีกเรื่องนึงนะครับ แต่เขาก็สภาพร่างกายเขากลับมาดีเหมือนเดิมละ นะครับ แล้วก็จากข่าวล่าสุดเนี่ยก็เท่ากับว่าเราพอจะ รู้ผลการประเมินของทีมแพทย์ว่าเรื่องสภาพร่างกายของซาร่าเรื่องการบาดเจ็บครั้งล่าสุดเนี่ยไม่ใช่ปัญหาอะไรนะ ทีนี้นอกจากจำนวนเกมที่เล่นแล้วเนี่ยก็คือประตูถูกไหมฮะซาร่าเนี่ยมามาคู่กับประตูที่ผลิตให้กับลิเวอร์พูลแล้วก็ซาร่าไม่ใช่แค่ผลิตประตูอย่างเดียวอ่ะไม่ใช่คนเป็นคนยิงประตูอย่างเดียวเขายังเป็นคนแอสซิสต์เป็นคนผ่านให้เพื่อน แล้วก็ยังไม่รวมถึงการสร้างสรรค์เกมอีกมหาศาลนะเยอะมากๆเพราะเขาเป็นนักเตะ เกมรุกเป็นหัวใจของเกมรุก ฤดูกาลนี้เนี่ยนะครับในเกมล่าสุดที่ยิงสเปอร์สยิงหม่งหม่งประตูได้หม่งได้หนึ่งลูกจ่ายอีกหนึ่งลูกเนี่ยจ่ายให้เอเลียดยิงหม่ง ที่เสาสองให้ทีมนำ หนึ่งศูนย์ เนี่ย ทำให้สถิติของซาร่าในฤดูกาลนี้เพิ่มเป็น ยิงไปยี่สิบห้าลูกทุกรายการแล้วนะแล้วก็จ่ายอีกสิบสี่ประตูมีส่วนร่วมสามสิบเก้าประตูทุกรายการ แล้วถ้านับในเฉพาะพรีเมียร์ลีกเนี่ยยิงสิบแปดลูกจ่ายอีกสิบนะครับ ก็ถือว่าเป็นสถิติที่เป็นประวัติศาสตร์นะเพราะว่าการยิงสิบแปดจ่ายสิบในพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันทำให้เขาเนี่ย ยิงและจ่าย เป็นตัวเลขสองหลักใช่ไหมเลขสองหลักเลขสิบ เป็นครั้งที่สามติดต่อกันฤดูกาลที่สามติดต่อกันเนี่ยเป็นเป็นการทำผลงานในช่วงที่เขาโดนวิจารณ์ว่าอายุเยอะ ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดแล้วจะต่อสัญญาดีไหมขายทิ้งดีกว่าเนี่ยเขาทำให้เห็นว่าทั้งยิงทั้งจ่ายเนี่ยเป็นตัวเลขสองหลักเนี่ย สามซีซั่นติดเป็นคนแรกในประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกไม่เคยมีใครทำได้มาก่อน สองฤดูกาลที่แล้วยิงยี่สิบสามจ่ายสิบสาม ฤดูกาลที่แล้วยิงสิบเก้าจ่ายสิบสอง ฤดูกาลนี้ยิงสิบแปดจ่ายสิบแล้วเหลืออีกสองเกมนะครับเพราะนั้นสถิติก็มีโอกาสมากขึ้นแต่สิ่งหนึ่งที่ที่มันบอกเราก็คือความสม่ำเสมอของเขาเอ่อความสมบูรณ์ของเขานะครับแล้วก็ใน รายละเอียดของแต่ละเกมเนี่ยโอเคแหละถ้าเราดูทุกรายละเอียดจริงๆมันก็มีความผิดพลาดมีจังหวะที่เลี้ยงไม่ผ่านคู่แข่ง มีจังหวะที่จ่ายติดยิงไม่ดีหรือว่าเลือกยิงเองบ้าง แต่ในภาพรวมเขายังผลิตประตูกับแอสซิสต์ได้มากขนาดนี้ยังไม่รวมการสร้างสรรค์โอกาสนะครับ แน่นอนแหละเราเป็นแฟนบอลเราอยากเห็นความสมบูรณ์แบบ perfectionist ทุกจังหวะต้องตัดสินให้ดีที่สุดแต่ก็อย่างที่บอกครับนักฟุตบอลทุกคนไม่ใช่แค่ซาร่าทุกคนเลยต่อให้คนที่เป็นตำนานด้วยมันก็มีจังหวะที่ตัดสินผิดพลาดตัดสินใจผิดพลาดในเสี้ยววินาทีนะ สถิติ double double เนี่ยนะครับเลขสองหลักสามปีซ้อนไม่เคยมีใครทำได้มาก่อนแล้วก็มันเป็นครั้งที่ห้าแล้วที่เขาทำได้ นะครับก็ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยมีแค่คนเดียวที่ทำได้ห้าครั้งก็คือเวย์น รูนี่ แล้วก็ถ้าฤดูกาลหน้าซาร่ายังอยู่กับทีมเนี่ยก็มีโอกาสที่จะทำลายสถิติของเวย์น รูนี่นะครับก็คืออาจจะเป็นคนเดียวที่ทำได้ถึงหกครั้ง ในการยิงและจ่ายเป็นเลขสองหลักสถิติตรงนี้มันบอกในตัวเองมันปฏิเสธไม่ได้นะครับว่า ว่าว่าเขามีคุณภาพ แล้วก็สำคัญจริงๆทีนี้เนี่ยในเรื่องของประตูเนี่ยนะครับซาร่าเนี่ยยิงประตูให้ลิเวอร์พูลเนี่ย ต้องบอกว่า ก็ถือว่าน่าพอใจมากๆไม่มีฤดูกาลไหนที่ซาร่ายิงน้อยกว่ายี่สิบสามประตูให้กับทีมเลยนะครับมันเกิดขึ้นในฤดูกาลโควิดอ่ะสองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบฤดูกาลนั้นน่ะยิงยี่สิบสามลูกนะครับ ฤดูกาลนี้เขายิงไปแล้วยี่สิบห้า ก็ อีกสองเกมที่เหลือเนี่ยก็หวังว่าจะบวกขึ้นไปนะส่วนจะไปแตะถึงสามสิบได้หรือเปล่านี่คงยากสองนัดจะยิงห้าลูกนี่มันอาจจะยากนิดนึงแต่ว่าถ้าทำได้ก็ถือว่ายอดเยี่ยม แล้วก็มีฤดูกาลสองพันสิบแปด สิบเก้าที่เป็นแชมป์ยุโรปเนี่ยซาร่ายิงไปยี่สิบเจ็ดประตู นะครับยี่สิบสาม ยี่สิบห้าฤดูกาลนี้แล้วอาจจะบวกแล้วก็ยี่สิบเจ็ดอ่ะสามฤดูกาลนี้เป็นสามฤดูกาลที่เขายิงน้อยกว่าสามสิบลูกที่เหลือเนี่ยยิงเกินสามสิบประตูทั้งหมดเลยนะครับฤดูกาลสองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยิงสามสิบเอ็ดลูก ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองยิงสามสิบเอ็ดลูกแล้วก็ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยิง สามสิบ ประตู แล้วก็ฤดูกาลที่พีคสุดๆก็คือฤดูกาลแรก สองพันสิบเจ็ด สิบแปด นะครับ มาถึงก็สร้างปรากฏการณ์เลย เป็นดาวซัลโวของพรีเมียร์ลีก สามสิบสอง ลูก ถ้าจำตัวเลขไม่ผิดนะ สามสิบสอง ลูก นั่นคือพรีเมียร์ลีก แต่ทุกรายการเนี่ย ซาร่ายิงไป สี่สิบสี่ ประตูนะครับ เพราะนั้น เจ็ด ปีของซาร่าเนี่ย โอ้โห นี่คือค่าเฉลี่ยเนี่ย พูดง่ายๆว่าค่าเฉลี่ยต่อปีต่อฤดูกาลเนี่ย ซาร่ายิงเกิน สามสิบ ประตู นะ ก็เนี่ย เจ็ด ปี ซาร่ายิงให้ลิเวอร์พูลแล้ว สองร้อยสิบเอ็ด ประตู เพราะนั้นค่าเฉลี่ยฤดูกาลหนึ่งเนี่ย ซาร่ามีประตูให้ลิเวอร์พูลเนี่ย สามสิบ ลูก ไม่น้อยนะครับ สามสิบ ลูก เจ็ด ปีติดอะเอางี้ คือเราตีตีความง่ายๆแบบมาเกลี่ยกันแล้วเนี่ย เขายิงให้เราเขายิงให้ลิเวอร์พูลสามสิบ ประตูมา เจ็ด ปีติดเนี่ย มันไม่น่าจะมีคำถามอะไร ละตอนเนี้ยนะครับ ก็ เป็น เป็นการพิสูจน์ตัวเองมาตลอดนะ เพราะเราต้องไม่ลืมว่าซาร่าเนี่ยอยู่กับเสียงวิจารณ์ว่าอะไรบ้างนะครับ หมดแล้ว สมมุติเขายิงไม่ได้สัก สามสี่ นัดติด หมดแล้ว จับทางได้แล้ว โดนจับทางได้แล้ว คู่ต่อสู้จับทางได้แล้ว เล่นไม่ได้แล้ว ล่าสุดพออายุ ยี่สิบเก้า สามสิบ ก็มี เพิ่มเติมขึ้นมาคือแก่แล้วนะครับ อายุเยอะแล้ว เรี่ยวแรงน้อยลงแล้ว สภาพร่างกายไม่ดีแล้ว เขาก็ยังยิงต่อเนื่อง ลงสนามต่อเนื่อง มันดูย้อนแย้งกับเสียงวิจารณ์มากเลยนะ คือนักฟุตบอลเนี่ยกับการฟอร์มตก หรือว่าทำผลงานไม่ดี สิ่งที่เขาทำ ในมือในฐานะมืออาชีพก็คือเขาก็ต้องไปพัฒนาปรับปรุงแก้ไขถูกไหม ไม่มีใครอยู่เฉยๆไง เพราะนั้นเขาก็จะกลับมาตอบโต้เสียงวิจารณ์ที่มีต่อเขาเนี่ยก็มากลับมาพิสูจน์ตัวเองพิสูจน์คุณค่าของตัวเองว่าเฮ้ยผมยังไม่ได้หมดอย่างที่คุณคิดนะ ช่วงที่เวลาที่ยิงไม่ได้โอเคอาจจะฟอร์มตกบ้างโชคร้ายบ้างไม่ดีบ้างดวงแตกบ้างไม่มั่นใจบ้างแต่เขาก็กลับมาได้เสมอทุกครั้งนะครับเพราะนั้นเนี่ยซาร่าก็ถือว่าเป็นนักเตะที่เอาชนะเสียงวิจารณ์ได้ดีที่สุดคนหนึ่งนะ อ่ะเพราะฉะนั้นฤดูกาลนี้เนี่ยที่ถือว่าเป็นฤดูกาลหนักหน่วงของซาร่านะโดนวิจารณ์ในเรื่องส่วนตัวเยอะเลยนะครับเอ่อแต่ว่ามันก็ยัง น่าจะผ่านไปได้ ด้วยดีนะครับ ข้อหาล่าสุดเรื่องเห็นแก่ตัวเรื่องสร้างแต่ปัญหาทำสปิริตทีมแตกหรืออะไรเงี้ยผมคิดว่า เราก็อย่าเพิ่งไปด่วนตัดสินเขาจากภาพที่เห็นก็อย่างที่บอกครับเจ็ดปีที่ผ่านมาถ้าเขาเป็นนักเตะที่มีปัญหาจริงๆสโมสรก็คงจะต้องขายทิ้งไม่ไม่เลือกที่จะต่อสัญญาเขาด้วย ด้วยค่าเหนื่อยที่แบบ คู่ควรกับเขานะครับซึ่งก็เป็นค่าเหนื่อยที่ทำลายเพดานนะ บางทีเราก็ตัดสินเขาจากอารมณ์มากเกินไปนิดนึงใช่ไหมผมพูดแบบนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาดีเลิศประเสริฐศรีเป็นคนดีอ่าแต่ว่า เราบอกไม่ได้เอาแค่นี้ดีกว่าคือคือเราก็ไม่ได้ไปตัดสินเขาผมก็ไม่ได้ไปตัดสินเขาว่าเขาดีสุดยอดนะครับนิสัยดีเชื่อผมก็ไม่ใช่คนเรามันก็มี ข้อดีข้อเสียทุกคนนะครับมีความผิดพลาดทุกคนนะแต่ว่าในอีกมุมนึงเนี่ยผมไม่ได้ไปตัดสินเขาว่าดีเลิศยอดเยี่ยมคุณต้องคบเขานะแต่ในอีกภาพนึงก็คือคุณเพราะนั้นคุณก็อย่าเพิ่งไปตัดสินเขาว่าเขาเลวร้ายเขาเป็นคนชั่วช้าเป็นคนไม่ดีจากพฤติกรรม น็อตหลุด ที่มันเกิดขึ้นในสนามนะหรือว่าเหตุการณ์ในสนามบางอย่าง มันบางทีเรื่องแบบนี้มันเราไม่สามารถไปล่วงรู้นิสัยใจของของคนได้ นะครับในภาพที่เราเห็นแล้วเห็นจากผ่านหน้าจอด้วยแต่ว่าเราไม่ได้ไปใช้ชีวิตร่วมกับเขาเพราะนั้นเราไม่มีทางรู้นิสัยใจคอเขานะครับ <coughs> หลายคนก็ต่อว่าเขารุนแรงมากๆนะอ่ะ นะครับก็เอาเป็น เรื่องเรื่องที่นำมาฝากกันนะครับสำหรับคิดอ่าสำหรับ สำหรับโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับมันก็ประกอบกับ ข่าวของลิเวอร์พูลที่มันเกิดขึ้นนะก็เดี๋ยวรอดูความเปลี่ยนแปลง ว่ามันจะไปในทาง ทิศทางแบบไหนนะครับ ก็สำหรับแฟนของแฟนบอลของซาลาห์นะก็น่าจะโอเคเอาใจช่วยเขาลุ้นเขากันนะครับ ส่วน ส่วนอนาคตของเขาก็เดี๋ยวค่อยมาจับตาดูว่าจะเป็นยังไงต่อไปหลังจากจบฤดูกาลนี้นะฮะเอาละวันนี้ก็ถือว่ามาเจอกันเบาๆในวันที่เดี๋ยวแมนเชสเตอร์ซิตี้เขาคงจะลุ้นเก็บสามคะแนนนะวันพรุ่งนี้ก็อาร์เซนอลก็คงจะลุ้นเก็บสามคะแนนเหมือนกันส่วนวันจันทร์ลิเวอร์พูลก็ลุ้นเก็บสามคะแนนแล้วก็เข้าสู่เกมสุดท้าย ของฤดูกาลนัดสุดท้ายของเจอร์เก้นคล็อปป์นะครับเราคงได้มาคุยเรื่องของเจอร์เก้นคล็อปป์กันอีกทีหนึ่งนะฮะวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ